วันนี้ก็อยู่กับเครื่องบิน F6C อีกแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ผมก็จะบินลอบเข้าไปทำลายสะพานเนาะ โดยสะพานนี้นะครับจะเป็นเส้นทางขนส่งหลักของศัตรูนั่นเอง มาถึง waypoint แรกแล้วครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปยิงกันเลย ผมก็จะใช้ Maverick นะครับ เป็น Maverick P Mode เนาะ ผมก็จะทำการล็อกที่สะพานแล้วก็ที่หน้าจอ Weapon นะครับ แล้วก็ล็อกเช่นกัน ล็อกเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการยิงไปเลยเนาะ2ลูก พอยิงเสร็จผมก็จะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ เพื่อ defense ส่วนตอนนี้แซมมันก็ล็อกผมอยู่ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จแล้วเนาะ ที่เหลือก็แค่บินออกจากตรงนี้นะครับ และในระหว่างที่ผมกำลังจะบินกลับนะครับ แซมมันก็ยิงมา ผมก็หนีไม่ได้ครับ ก็ต้องทำการบินหลบเอาเนาะ พอหลบลูกหนึ่งมาได้นะครับ ก็เจอลูกสองต่อ แต่ก็หลบมาได้เหมือนกันนะครับ ที่เหลือผมก็แค่บินออกจากพื้นที่นี้ครับ แล้วก็จบภารกิจได้เลย ส่วนใครที่อยากให้ผมทำภารกิจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ